หน้าโง่กันทุกคนเลยสัส
เริ่ม
ส่วนมันจะติดตัวคือใครเจอใครเจอเห็ดก็เก็บไว้นะ
โอ้ยเฮียโคตรแหลกเลย
ต้องซุมมอนมาตอนกลางคืนนะ
กูต้องคาบอาวุธปะ
ใช่ใช่เดี๋ยวอาวุธเนี่ยใช้ขวานใช้ pickaxe กันไปก่อน
ถ้ากูเก็บอาหารมาแล้วกูไม่แบ่งมึงมึงจะโกรธ
สุดๆอ่ะเพราะมันต้องสามมันสามารคีนะเว้ยไม้สี่ห้านี่พออยู่แล้วแหละเฮียไม่ต้องใช้เยอะหรอก
นี่ใครเจอเหล็กไหม
เออถ้าเราหา
โอ้ยกูโคตรหิวอ่ะตอนเนี้ยทำไงดีอ่ะ
กินเห็ดมันเก็บมา
กินเห็ดกินเห็ดที่ไม่เห็ดสีแดงเห็ดสีเหลืองเห็ดสีชมพูกินไปก่อน กูมีอาหารแอปเปิลสองอันเองอ่ะ
งาม งาม งาม
เชี่ยเรามีอาหาร
มันไม่เห็นขึ้นเลยวะไอ้เหี้ย
เห็ดแดงมาเพิ่มเลือดนะเว้ยมัด
สี
อ้าวไอ้สัตว์ไม่บอก
สีแดงเพิ่มเลือดสีเหลืองเพิ่มความหิว
กูก็บอก กูบอกอยู่ กูบอกอยู่เมื่อกี้
ส่วนสีชมพูไม่เพิ่มเหี้ยอะไรเลย
หายแล้ว แล้วเราจะ แล้วเราจะ
อะไร
เอาชีวิตรอดกันไง
แล้วก็มา
เดี๋ยวก็รู้นะเดี๋ยวนายก็รู้เองนายเพิ่งมาวันแรกอะ
อืมมันหิวกูต้องคราฟเลยบ้างอ่ะ
ครับผม ตัวครับเนี่ย
ต้องเลือกอะไรอ่ะคราฟอะไรมันดูตรงไหนอ่ะ
กด E อ่ะแล้วก็กดกด E แล้วกดไปที่ True มันจะมีบอกอยู่ว่าใช้อะไรมา
ฮะ
ถือดาบ
อะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยไม้อยู่ไหนอ่ะ ไม้กูอยู่ไหนอ่ะกู
ค่อยครับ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 เอาหินตีก่อนเอาหินตีก่อน
ไม้ ไอ้เหี้ยเหี้ย
หินตี เล็งมาที่หัวเล็งที่หัวมัดเล็งที่หัว
ไอ้เหี้ย
ที่หัวเลยที่หัว
เล็งที่หัวเอ็มแลบ
อืมกูเซียน
ฝึกเอ็
เอ็มแลบ
เรื่องเล็งหัว
มฝึกเอ็มฝึกเอ็ม
ฝึกเอมเหรอเนี่ยความไวเดียวกับวอลเลนด้วยสัตว์มาดิ มา มาดิหัว หัวมึงดู กูเล่นเกมเหี้ยอะไรอืมพวกเล่นเกม
เอาเว้ย เอาเว้ย
ไอ้พวกเหี้ย
ทุบกระโดดกระโดดกระโดดทุบ
เล่นเกมเหี้ยอะไรสัตว์เกมเหี้ยอะไร กูไม่ ชวนกูเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
เอ้ยเอ้ ยดาวเว้ยดาวเว้ยหลัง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 
มึงรีกูอยู่ไหน กูอยากเป็นนักจิตสัมผัสนักจิตสัมผัส
หลังมาหลังมันปากระดูก
หลัง
เอ็มติก
ใส่มา
กูอะไรกูเอาละกูเอาหน้า
ติกเคเบิล ติกโตครับ
กูเอาละกูเอาละกูใส่แล้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วย
มา มาเลย
ช่วยด้วย
มาเลยเหี้ยอ้า อ้าวกูบอกไอ้สัตว์ ไอ้เชี่ยมาดิมึงไม่รู้จักเมนเจ็ตเหรอมึงไม่รู้จักเมนเจ็ตเหรอไอ้สัตว์
โอ้ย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  โอ้ย
เฮ้ยติกติกโตครับไอ้ยี่แม่งเหลี่ยม
เอากูใส่ ใส่เดียวเหรอใส่เดียวเหรอ
กามันเมซอนเลย
เฮ้ยหลัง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 
เอา
ใส่
สองตัว
ดิ
เดียวกับพวก
สองตัวสองตัว
เอาดิมาเอาดิมัดเอาด
ใส่เดียว มึงจะใส่เดียวกู
ิ
เอ้ย
มึงเอากูเหรอ
เอ้ยช่วยด้วย
เอา
หนีไปไหน
เอา
ยังหนีกูไปไหน หัวไปดิ
เช้าแล้วเว้ยเช้าแล้วเว้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
หัวมึงเลยเออเชื่ออะไรใครทำกูไอ้เชี่ยแม่ง
เออเคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว เฮ้ยเฮ้ยข้างหลังไอ้มัดข้างหลังไอ้มัด
ไอ้เชี่ยแม่งมันอยู่ไหนวะหาไม่เจอเชี่ยอยู่ไหนวะ
หมดแล้ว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  กูเปิดกล่องก่อนนะ
ที่คราฟดาบ
ไหนอะคาให้กูเลยก็ได้มั้ง
เราไม่มีที่คราฟดาบ
โห เพิ่มหลอดเลือดไอ้เหี้ยเอ้ยนี่แหละ
ใครสนใจกูเลยแม้แต่ไอ้เชี่ยนัดอะดูดิ
นี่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 ไอ้มัดไอ้มัดเก็บยามัดเก็บยา
ใช่
นี่อะไรอ่ะ
เนี่ยกูอยากได้ไม้
เอานี่มานี่มานี่มานี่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  เอาเอาไปมา
อ๋อ
กูนึก
โอ้ game อย่าง easy อ่ะมีอะไรกูฟาดอย่างเดียวเลยอ่ะไอ้เหี้ยกูกดคลิกย้ำๆ
ไม่ถึงนาที
เออน่ะกูเล่นกูผ่านแค่สี่วันเองวันท้ายๆไปไงยังไม่รู้เลย
อย่าง
ไม่วันก่อนอยากรู้
ร้อยวัน
นี่โอ้ภาพโคตรสวยไอ้เหี้ย
อยู่แล้วมึงชมกูยังตื่นเต้นเลย เชื่อมาแล้ว
ใครอะ ครัวเลย
ไอ้จอมกลับมาช่วยบ้านกัน
อุ้ยไอ้เหี้ยเบิ้ม ไอ้ชิบเบิ้มอุ้ย
มัดกลับมาถอยถอย
กูลงไปกูลงไป กูได้ดาบมาอันหนึ่ง
ดาบอะไรดาบเด็กเหรอ
เฮ้ย ใช่
เฮ้ยเอาเลยตีตี
กูเอาไอ้เบิ้มมันไอ้เบิ้มโอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โหทำไมจะขึ้นเยอะขนาดนี้อะ
โอ้ยโอ้ย
กูรอตัวเดียวกูเอาที่นี่ก่อนปุ๊บดิปุ๊บดิ
เชี่ยกูได้ขวานเลยอ่ะ
อืม
โอ้ยโอ้ยจอมหูกูมันมืดๆไปเลยไม่รู้อ่ะ
อืม เก่งเหรอเก่งเหรอ โอ้ยจอมโดยการ
กล้ามันซ้ำหน้ากูเอา
ขอโทษ
โอ้ยตีไม่เข้าเลยเพื่อนตีไม่เข้าเลยเพื่อน
ดิ อุ้ยจะตายกูตาย
เฮียตะตะเอา เชี่ย
กูจุงมาดิหลบกูไม่ได้
ดาบดาบดาบมึงไปไหนวะ
หลบกูไม่ได้
ดาบมึงไปไหนวะ
โอ้โหเนี่ยกูถ่ายจนกูตายแล้ว
ตามมาดิตามมา
โอ้ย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 ติดโอ้ยมัน body block กู
มาดิมาดิ หลบกูให้ทันดิควายกูไม่ตีด้วยมาดิมาดิกูไม่ตีหรอกอ่าโง่ตีให้ตายดิ
เชี่ยอันนี้ดาบดาบอะ
อืมอืมนุ่นปลาหินใส่เพื่อนด้วยโคตรโง่เลยควายมามากูจุงไอ้เหี้ยไม่รู้จักเวนเจ็บอืมอืมอืมปั๊บปั๊บจุงหลังมาปุ๊บปั๊บตามกูเป็นฝูงเลยเหี้ยเหมือนเราวัวเข้าฝูงเข้าคอก มามามา
อะไรวะเนี่ย เออเก็บแม็กก็เลย
ดีมาดีเช้าแล้วควายเช้าแล้วไม่ไกลตื่นก่อนไอ้โง่
กูกูจะตายเลยกูยังไม่เกิดวะ
เอ้ยเดี๋ยวนะทำไมตอนเช้าแล้วมันไม่ไปวะ
มันไม่ไปไงมันก็อยู่ตลอดเวลา
อ้าวชิบหาย
แล้วก็มึงจะฆ่ามันหมดอะ
มึงจะบ้าเออ
เนี่ยกูไม่เกิดอ่ะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันกูเกิดแล้วกูไม่รู้ว่ากูตายต่อมันรู้เกิดมากูตายปั๊บเลยอะ
มึงตายไง มึงตายสองรอบอะกูเห็นอะคิวฟีดอะแล้วกูกูกูพยายามอยู่ว่ากูต้องทำอะไรต่อไป
อืมอะไรจอมไปไหนอะจอมอะ
ตายเสียหมดเลยที่
ต้องรอวันถัดไปอะ
นี่ก็วันถัดไปเนี่ย
ไอ้จอมันตายยังวันถัดไปมามันเกิดกระตายรอบเนี้ย
โอ้ไอเฮียนี่อู้งานเนี่ย
กูเกิดมาตายปั๊บเลยอ่ะ มันเหมือนมันเหมือนเสกชุบกูตอนที่กำลังบวกกันอยู่อ่ะมันชุบกูมาล่ออ่ะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยติดวาโลเรนก็ไม่บอก
ใครติดกันแน่เนี่ยกูไอ้นี่ต้นไม้อะไรโอ๊ก โอ้โอ๊กไม่เข้าเลย
โอ้ โอโมควร
อ๋ออย่าบอกตี battle เพื่อเก็บเงินได้อ่ะ
คืออะไรวะ
เนี่ยมึงเห็นไอ้สับ battle มาที่มึงเคยอ่านให้กูฟังอ่ะ
เออ
เออกูว่าสับ battle เปิดได้เพื่อเอาเก็บเงินเว้ย ตีมอนเก็บเงินอ่ะ
เปิดได้เขาเก็บเงิน
เหมือนมันเหมือนเราเหมือนตีคีบแบบเหมือนตีคีบอะคีบป่ามาเดลากอกลุ่มกับเพื่อน
เปิดเพื่อเพื่อเอาเงิน
เอ้ยทำไมเฮียนัทเปลี่ยนไปอืมตีดูดเลือดอะตีดูผีอะมัน
เลือดเลือดเลือด
อืม อืมอืมอืม
ไม่ได้กระดูกด้วยเหรอ
อ้าวที่นี่วอนแยกฝูงเฮียอืม
ไม่ เราเรานี้มันดูนมาน้อยๆเนาะ
แยก แยกฝูงแยกฝูงมาฮะเฮ้ยไอ้เหี้ยตัวเหมือนเฮียนัทเลยสัตว์มึงนึกว่าเพื่อนเย็ดแม่รวมกันด้วยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
อืม
นี่แน่
ไอ้เหี้ยกูตายแล้วกูเหงาอยู่คนเดียวแล้ว
อืม อืมไอ้เหี้ยนั่นอู้
รอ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 เนี่ยก่อน
อืมถ้าเพื่อนกูไม่อู้นะพวกมึงล่วงกันไปแล้ว หมาดิมาอืมไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ย ไอ้เหี้ยตัวเหมือนกันเลยสัตว์
ตากูตากูปิ้นตากูปิ้น
อืมมองคุยเลย
ตายเพื่อนจะปนโปมึงดูดี
อ้าวสารเลว ลุมกูเหรอมึงลุมกูไม่รู้แล้วสเต็ปกูเมนเจ็ตเมนเจ็ต
ตาเพื่อไปโปน
อุ้ยอุ้ยเมนเจ็ตจะแตกไอ้สัตว์มึงอันติเป็นตอมมึงคอยดูเย็ดแม่แป๊บนึงขอแดกเห็ดก่อน
ก็ติดศพติดศพติดศพ
ว้าไอ้เหี้ย
ไอ้กู comeback มาทุกคนกู comeback แล้ว
เอ๊ะจอมาแล้ว
สัตว์เรื่องกูมาแล้ว
เอ้ยเอ้ยกูขอหินก้อนนึงไอ้เหี้ยช่วยทุบ
ตายแล้วตายตายมาแล้ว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  ดาบเอาดาบเอาดาบเอาดาบไปเอาดาบไปเอาดาบคือไป
เหี้ย อ่า
เก็บดาบไปยัง
ไอ้ด่ากูมากู pickaxe เลย
เออว่ะ
กูทำอะไรได้
นี่
เอาเว้ย
forward ไม้ขาว
ได้ละแค่นี้ก็พอละ
ไม้ขาวของมึง
เฮ้ยเมื่อไหร่เราจะสร้างบ้าน
กูไปหาเพื่อนก็ได้
ไม่ต้องสร้างหรอกบ้าน
ดูสภาพเนี่ย
ไอเดี๋ยวของหายไปไหนหมดแล้วโตคงโตคาโฟนแนนไปไหนหมดอ่ะ
ก็มันทุบหมดแล้วอ่ะไม่มีใครเก็บเลยอ่ะตอนที่มันโดนทุบอ่ะ
ไม่จะถามอีกเหรอไอ้คนหาเลวไม่ง
ที่มันโดนทุบมันก็ต้องมันก็ต้องอยู่มันก็ต้องนี่ดิมันก็ต้องเป็นแบบเขาเรียกไงต้องแบบมันไม่หายนะเว้ยคือไม่หายไปจากโลกเนี้ย
ก็มันหายไปแล้วอ่ะ
เหี้ย ครับใหม่
มันกี่ศูนย์แล้ว
กูไม่มีอาวุธแล้ววะเฮียครับครับใหม่ก่อน นี่ไม่มีดาบแล้วถ้า
กูจะครับ
แต่นะ
ครับโต๊ะแล้วเพื่อน โอ้ชิบหายโต๊ะซ้ำกันอีก
เอมิไนท์คืออะไรวะ
แค่นั้นเลย แร่เอ็มไนนี่กูได้เฟอร์แนนละ
กูอยากได้ดาบอ่ะ
กูก็อยากได้
ไปกูหาแร่ต่อใช่ไหม เหล็กอยู่ไหนวะ
เอ็นวิวคาวิวก่อน เอ็นวิวละ
ไอ้มัดยังไม่มีดาบใช้เลยอ่ะ
กูก็ไม่ม
หา
เออี ใช้ pickaxe ทุบทุบหัวแม่ง
แล้วทุบเหล็กนี่
ต้องหาเหล็กไอ้เหี้ยเหล็กนี่คือปัญหาเลยเหล็กไม่มีเนี่ย
เหล็กอยู่ไหนหมดวะ
เฮ้ยมึงชวนไอ้คิมนี้ไอ้คิมมันดูซีรีส์อยู่อ่ะบอกไอ้คิมมันเล่นเกมเนี่ยเกมยังมันเลยเว้ย
ใช่ไหมชอบไหมมันเริ่มติดใจแล้ว
ไม่เจอเหล็กแล้วเจอเหล็กแล้ว
เริ่มติดใจแล้ว
เอาไว้เฮียแล้วเหมือนมึงไม่มีอะไรทำกันเลยไอ้สัตว์
เฮ้ยมันสนุกชิบหายเลยมันสนุกตั้งแต่วะ
โอ้มันหนุกดีอะฮะ
เออเอ้ยไอ้มันมีตังค์มาขอตังค์หน่อย
นี่ก็ขอตังค์กูจังเลยขอเป็นพ่อเลยเฮีย
ว่ากูพาเลยเนาะ
<laughs> ขอตังค์
พูดดีๆพูดดีเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
มาขอตังค์หน่อยนะ
ยกคุยก่อน
เอามาดิ เฮ้ย ต้องขนาดนี้เลยมันเนี่ย ไหนวะมัดเอาดาบมัดเอาดาบก่อนเร็ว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 กลับมากลับมา นี่นี่นี่
ดีได้ดาบแล้ว ขอบคุณครับ
มือเรามือเราถือดาบเลยถือดาบเลยถือดาบเลยมือเรา มาแล้ว
อ้าวไอ้สัตว์พวกสารเลวมึงเจอกู
มาแล้ว
ปิงให้หน่อยทุกคนอยู่ไหนเนี่ย
แทง
นี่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 
กูเดี๋ยวก่อน
ไกลจังวะ มึงจะแตกนะ
บันบันบันมาแล้ว นี่คืนที่อะไรเนี่ย
สี่สามสามสาม
เอาเปล่าเอาเปล่า
เดี๋ยว
เอาเปล่า
มาตีของมาตีของมาตีของ อย่า อุ้ยตัวขับแตกเฮียไม้หลุดเป็นชิ้นเลย อย่า
เอาเปล่ามึงฉกโตดกูเงี้ยเอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า
ไป
เอาเปล่า
มันตีแรงตีแรง
อุ้ยอุ้ย
โอ้หลุดไปเอาเฮีย
อุ้ย อุ้ยมึงลุมมึงลุม เอาบ่เอาบ่เอาบ่เออ อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บอยู่คนเดียวเดี๋ยวก่อน
กูคิดไอ้คิดว่าไอ้จอมจะมาเมื่อไหร่วะ โอ้โห
กูมาแล้วเนี่ยกูอยู่ข้างหลังมึงเนี่ย
ไอ้สัตว์สุรันมึงรู้จักเปล่าเฮียกูเกนจิ
ฮิว โอ้โห โอ้เยอะจังวะเอ้ยหินหิน
เอาเปล่า เออ กูตายเยอะตัวกูบอบบางจังวะเดี๋ยวก่อนนะ
เกนจิเกนจิเกนจิ
ไอ้มัดอย่าพึ่งไอ้มัด
เกน โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้มัดไอ้อู เฮ้ยเหี้ยเอ
เรียบร้อยเนี่ยหน้ากู้แดงเลยไอ้นัทจะพึ่งหน้าหน้ากูแดงอยู่เพื่อนหน้ากูแดงอยู่
ย มันยังไม่ตายเหรอ
อ๋อพี่นัท
ไอ้มัดเกิดยังมัดเกิดยังมัดไอ้มัดยืนนิ่ง
ไอ้เหี้ยไอ้มัดไอ้มัดเกิดใหม่พอดี
กูเกิดแล้ว โอ้ยเฮียกูนึกว่าดูมุมมองใครอยู่
อุ้ยโอ้โห มันเจ็บจังวะ
เดี๋ยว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 ใจเย็น
โอ้ fuck โอ้
เดี๋ยวกูช่วยใครก่อนเนี่ยไอ้มันมากูช่วยมึงก่อน
กูตายแล้ว
มาเราต้องอยู่ มาเราต้องอยู่ด้วยกัน
อะไรไม่ไรใจเย็น
อุ้ยเออ ไอ้ไอ้มัดจะเพิ่ง มัดจะไป
กูไม่ตายหรอกไว้เพื่อนกูจะไม่ตายกูจะไม่ตาย
กูใส่อยู่กูเอาอยู่
ไม่เป็นไรกูจะไม่ตายกูจะอยู่กับมึง มึงไอ้ชิ้นเหี้ยพ่อตายเหรอสัตว์
มึงกดมึง
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไป
เอาเหรอมึงเอาเหรอ
เอาไอ้เหี้ยอะไรกูกินเห็ดก่อน
มัดมาละ มัด เฮ้ยกูช่วยมึงแต่มึงแต่มึง
เออลงไปกินไอ้เหี้ยที่สารเลวมึงเพื่อนมึงตายหมดแล้วไอ้เหี้ย
กูเอา
สัตว์อืมอืมอืมไอ้เหี้ยอืมอืม
เก่ง เก่งกูเก่ง
อืมเหี้ยแม่อืม เหี้ย
กูดิ
แม่เพื่อนกูอ้าวชิบหายแล้วเหี้ยแล้วล่วง ล่วงตอนเช้าอีกไอ้เหี้ย
สัตว์เลย หาซื้อโลลายจะซื้อกล่องให้กู
ไม่ต้องทำเหี้ยอะไรวันเนี้ยหาเห็ดอย่างเดียว
ก็ซื้อ ซื้อ ซื้อเองได้มั้ง
หาเห็ดอย่างเดียวกูพูดเลยหาเห็ดอย่างเดียว
เก็บของ เก็บของกูด้วย เก็บของกูด้วย มันมีโต๊ะคราฟอยู่น่าจะมี furnace อยู่มั้ง furnace อยู่ตรงนั้นด้วยไม่ไม่อินวิวยังอยู่มั้ง
ที่โตคนเดินซ่านหมด
อย่าหาเห็ดเดี๋ยวนี้เลย
ของเด่นเด่นใจว่า
<laughs> ตัวแตกแรงไปหน่อยวะโดนหินระเบิดตัวแตกเลย
นี่จะบอกว่าคืนนี้กูเจอตัวนั้นอีกแล้วตัวตัวใหญ่ๆอ่ะ
เฮียห้าโมงเลยไอ้สัตว์มึงเล่น
เออ
เฮ้ย
ฟาดอีกอะ
เอ้ยไอ้มันมึงมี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 
หาย
เฮ้ยมันตีของอยู่
ดาบเนาะ เฮ้ยโอ้โห
มีดาบอันเดียว
เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ
ไอจอมลองไปลองไปซื้อไอจอมมีตังค์ลองไปซื้อกล่องที่เปิดได้เองวะ
หาย
ครับ
ไปซื้อลองไปซื้อสักกล่องดูอะ
อีกมีกล่องน้อยกล่องน้อยกูมีสองร้อยบาท
มีตังค์พอสองสองร้อยสิบเลยนะ
สองร้อยสองร้อยหกสิบบาท
ลองลองดูซื้อได้ปะ เอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
คืออะไรอ่ะ sniper scope ทำไปได้อ่ะ
คืออะไรอ่ะ
เอาเอาไม่มันเขียนข้างซ้ายไม่อ่านอ่ะ
อ่ะไม่ทัน
กูกดอะไรไปอะ start battle what
อ๋อมันตีคีป่าไงมันตีคี
เอาละ เพื่อนกู
หายแล้วไอ้
ป่ามัด
แตกละ
จอมไอ้จอม
อยู่ในปิงปิงปิงกูดู อยู่ไหน ปิง ปิงโอ้โหคนที่คำถาม
ไม่เป็นไรกูเอาอยู่ไม่เป็นไรหาเห็ดหาเห็ดมึงไปหา
เออ
ไม่
เห็ดเลย
เออเพื่อนกูเก่งอยู่แล้ว
มันคือการตีคีป่าไว้มัดไอ้สอบไปเทิร์นพวกเนี้ยเข้าใจปะ เหมือนตีคีป่าในพวก game แบบ
โอ้โหพวกมึงพวกมึงเอากูกันไม่ลงจริงเหรอหืมหืมไอ้เหี้ย
game โมบา
เออสิ
เหี้ยและเหี้ยนั่นอูอีกสัตว์นอนล่วงไปแล้ว
กูว่า
หายแล้วเห็ดอยู่ไหนนะ
กูหาเห็ดอยู่
หายหามีแค่เก้าเองแต่ละเลวแล้วชีวิตกู เหี้ย
หาเร็วแล้ววะละ เนี่ย อุ้ยเอาเหี้ยกระเด็นกระเด็น เดี๋ยวที่ของใครของใครเต็มไปหมดเลยที่มันพี่แอคใครมาสองสามอันเนี่ย
เอาไปเอาไป ไม่ต้องห่วงเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไม่รอดแล้วคืนนี้แต่มันก็ตายกันละ
ไม่รู้ไหม
จอมมึงรู้จักการวิ่งหนีแล้วรอให้นัดเกิดมาช่วยปะเนี่ยคือแผนของเรา
ไม่กูกล้าที่ตังแล้วได้
กูจะกูจะช่วยพวกมึงได้จริงเหรอวะคืนเนี้ย
มึงเอาหินไล่ทุบเลยนะไอ้นัดพอมึงเกิดมา
กูโยนดับให้เลยมันเกิดมาเพื่อนแบบไม่ต้องห่วงเลยอะ
กูว่าคืนนี้กู โอเคโอเค โอเคโอเค
มึงไม่ต้องห่วง
ไอ้เหี้ยกูเห็นหีบเป็นม้ากูจะควบม้าหนีหน่อยแม่
<laughs> เป็นมา ควบม้าหนีเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันขึ้นอะไรวะมันมันดุมลำเลยนะ
เหี้ยเอ้ย
ไอ้มาที่ไหนอ่ะ
เออมันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนเนี่ยมันห้าทุ่มแล้ว
อยากไกล
ชิบหายละเพื่อนกูอยู่ไหนเนี่ย
มัน
มึง
โอ้
ปิงปิง
อยู่ไหนอ่ะ
โหโอ้โหกูอยู่นี่กูอยู่นี่กูอยู่นี่
โอ้โห ชิบหายละ
มันปิงเรามันเล็กเล็กกว่าที่เห็นน่ะแล้วกู
จอม
stamina หมดแล้ว
เอาคนละครึ่งทางแล้วกันแล้วกันละ
ไอ้มาเห็นจอมะ
เห็นแล้วอุ้ย ไอ้จอมหลังมึงคือตัวอะไรอะไอ้จอมเอาเชี่ยนี้ก่อน
<laughs>
วิ่ง
เลยเชี่ยนี้เดียวเดียวเลยอะ
วิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้จอม game เหี้ยอะไรเนี่ยมึงดูเลย วิ่งดิรอเหี้ยอะไรอะมึงเห็นอะไรไล่หลังมึงมายิบหายละตัวควายเลยสัส รอเหี้ยอะไรวิ่งไปเก็บเห็ดไปกูตอนเนี้ยเอาชีวิตรอดเอาชีวิตรอดแดกเห็ดสีชมพู แดกเห็ดสีชมพูอ๋อไอ้เหี้ยมันไปหินเลยกูเอาชีวิตรอด
เฮ้ยไอ้กี้นี่เอากูไอ้กี้กินกาไดโนเสาร์
ไอ้จอมจะตาย เอาเชี่ยกูเห็นไอ้เชี่ยนี่เป็นเชี่ยจอมได้ไงเนี่ยเอา
รออยู่
ไอ้เชี่ยผ่าละ
หลักเลย คุณคุณ
ไอ้เชี่ยนั่นหมาก็เต็มเลย อุ้ยอุ้ยไอ้จอมอุ้ย จอมเราอุ้ยไอ้เหี้ยอุ้ยกูตาย
กินเผ็ดโชว์
อุ้ยไอ้เชี่ยบักเต็มเลย
วิ่ง วิ่งเงิน
จอม
คุยเลยนะเอาเพื่อนกูเหรอทีนี้
หายแล้ว
ต้องรอดมึงต้องรอดเฮ้ยเหี้ยหัว
เฮ้ยเราต้องรอด
โอ้โหดูตัวมันเลอะเลย
ไล่ฟาดก่อนไอ้พวกตัวตัววิ่งเร็วเลยไล่ฟาดก่อน
เอาก่อน ไอ้ทีดีก่อนเอามันก่อนเฮ้ยกระทืบกระทืบดิน
มึงวิ่งดิวิ่งดิพอมึงมาไอ้เหี้ยเลย ไอ้เหี้ยโอ้โหมึงเป็นใครเนี่ย
กินเสร็จก่อน
ไอ้สัตว์เหี้ยเพิ่งวันที่ห้าวันที่สิบแม่ง
มาแล้ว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 
มาทำเหี้ยอะไรตอนเนี้ยทำเหี้ยอะไรไม่ได้เหมือนกันเลย
มันอยู่ไหนเนี่ย
<laughs>
ไอเดี๋ยวไอ้เหี้ยเราเราจะฆ่าตัวนั้นยังไงมันอยู่ทั้งวันทั้งคืนเลยนะน่ะ
นี่อะไรวะเนี่ย
ตรงไหนเก็บตรงไหนเก็บแล้วลุมลงลุมสาม
เดี๋ยวไอ้มัดอยู่ไหนไอ้นัทอยู่ไหนเนี่ย
แล้วอยู่ไหนกันอะ อยู่ไหนปิงแล้วปิงแล้ว
อยู่นี่
ปิงปิง
โอ้โห โอ้โหเหยียดเคย
มันมัดเราต้องอ้อมอ่ะมัดเราอ้อมซ้ายมัดอ้อมซ้ายนู่นนู่นอ้อมไปนู่นเอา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 ไปนู่น
มึงอยู่ไหนเนี่ย โหแล้วไปไวชิบหายเพื่อนกูไอชิบหายเอ้ย
เราต้องให้ไอ้นัทไปหาเรา
เฮ้ยลองด้วยจอมอยู่ไหนวะ
กูข้างหลังมึงมึงเรื่องอะไร
เอาเหี้ยสัตว์ตกใจเลยเหี้ยมึงเลิกทำตัวเหมือนไอ้เหี้ยนั่นดิสัตว์ จอมในบ้านนี้คืออะไร
เอ้ย ปิงปิงปิงกันหน่อย
หายนัทนี่ไงนี่ไงนัท
โอ้ล่ะ
ตายที่หายเป็นโอ้ยแก้วเพื่อนเราตายแล้ว
อือ เอ้าไอ้ควยเอ้ยชิบหายไม่แดกเห็ดก็เป็นเงี้ยหัดเป็นมันอู้
เดี๋ยวมึงก็รู้เด็กไม่เด็กเป็นไงอะมึงลองไปหามันดิ
เฮ้ยมันไม่ตามมาแล้วอะ จอม มันไม่ตามมาแล้วอะ
ไม่ไปมันไม่ตามมา มันรอเวลาเหรอเนี่ย
อุ้ย อ้าวไอ้เหี้ยนี่วอนกับพ่อ
ไม่ตาม
เดี๋ยว
ตัวไม่ตามแต่หินตามมานะ
เอ้าเหี้ยกดผิด เอ้ย
ตัวไม่ตามแต่หินแม่งพุ่งโคตรไวกูบอกเลย
ไอ้เหี้ยกูกดออกไปแล้วอะทำไงอะ
เข้าใหม่เข้าใหม่ดิ
เป็นไรไม่ต้องทำห้องใหม่อยู่แล้วเพราะมันจบแล้วจบเลยเว้ย เนี่ยเนี่ย
ตัวไม่ตามแต่หินตามมานะ
น้ำตาไหลเลย
โอ้ยเอ้ยกูกูไม่น่าอยู่นิ่งเลย
กูไม่รู้ กูไม่รู้แล้วว่าแล้ว กูไม่ไปจนเหตุไปนี่แล้ว ไอ้เรื่องจะสู้ยังไงตัวมันเลิกเลยนะ
เออ game เหี้ยอะไร